ตอนนั้นมันไม่ใช่4คนมัน7 คน
7 คน 7 คนตอนนั้นมัน 7 คน
ถูกต้องครับเป็น 7 คน
7 คนแล้วมีใครอีกวะไอ้พี่ไปแล้วไอ้แต่ขนมเฟี้ยงลง
ไม่อยากกระโดด
ตีเหี้ย
เวอร์ เรียนเสร็จ5 โมงมาซ้อมต่อถึง3 ทุ่ม
ทุกคนเรียนเหมือนกันพิษ
ใช่
พวกกูเหนื่อยมึงไม่เหนื่อยเรื่องของมึงมั้งมึงว่าแฟนคลับมึงรู้ไหมว่ามึงกระเทย
แฟน กระเทยเลยเหรอ นี่คือชายแท้ ฉันคือชายชาติทหาร
เออ
ตอนนั้นโยมันสับขาหลอกด้วยนะที่มันแกล้งเฮิร์ตเพราะมันไปจีบผู้หญิงคนนึงแล้วมันแกล้งเฮิร์ตอ่ะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
จำได้ป่ะ
กูซื้อไข่ชักไม้พวกมึงคนละ
ในญี่ปุ่นไง
อ๋อใช่
ฟองฟองฟอง
ใช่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 
ขอบคุณได้ใช้ทุกคน
ใช่
คือหารต่อคนแล้วอ่ะเราได้527 บาท
เชี่ยเดี๋ยวก่อน
แล้วพ่อแม่กูรู้พ่อแม่กูไล่ออกจากวงแล้วพ่อแม่ผมอยู่ที่อะไรวะ
แล้วเพื่อนแม่ก็บอกว่าอ๋อนั่นลูกไงลูกอีเป็นแดนเซอร์
โยชา
แต่เครียดนะเอาจริงๆเป็นบอยแบนด์เครียด
ไม่ มัน
แต่เป็นเพลงที่ไม่ได้ออกละคือ
มา จะเป็นอัลบั้มสุดท้าย
ใช่คืออัลบั้มสุดท้าย
เพลงนั้นชอบเหมือนกัน
คุณแม่
ฮะ
ฮะ
คุณแม่
แม่มึงเหรอโย
อ้าวคุณแม่คุณแม่
คุณแม่ และตอนนี้เราก็อยู่กับ
โอเคโอเค
C-Quint แบบเต็มวง
ผม
เราเคยเอา C-Quint มาแล้วเมื่อตอนเริ่มรายการเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วเทปแรกเลยแต่ตอนนั้นยังทำ
เทปแรกเลยประเดิมครับ
YouTube ไม่ค่อยเป็น
คนอื่นอ่ะเขามีขึ้นคอนเสิร์ตกันแบบที่แบบพวก reunion กันต่างๆอะเนาะ
โอ้ยอย่าพูดถึงเลย
แดนบีม RS แกมมี่ Y2K อะไรเงี้ยไม่ไงแต่เราไม่ขึ้น
เพราะว่า
เราก็เลยเผื่อใครคิดถึงก็มาดูรายการนี้
ก็เลยมาดูกัน
อ๋อโอเค
แล้วกันเนาะ
แต่วันนี้เราจะคุยเรื่องห้าวๆกันหน่อยเก้งกูเลิกคุยไปละเพราะว่า
เก้งมันเอาละตอนนี้กูก็กลับมาเป็นแบบชายแท้ละ
ได้เหรอวะ
ล่าสุดลงอ่างสุดฤทธิ์
ไอโยเยอะดิ
อ๋อจริงเหรอ
ตีเลยตี
ลงไปนวดเขา
อ๋อลงไปนวด
กะหรี่ตีเลย
จริงเลย
ตีแม่งให้ร่วงเลย
ถามจริง
ตีกะหรี่มาแย่งผู้ชายกู
มึง
แต่ก็คือจริงๆอ่ะ C-Quint มาทั้งทีไม่ต้องไปห้าวอะไรเยอะมากหรอก
เนาะวงเราไม่ค่อยห้าวอ่ะมันมีกูห้าวอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
จริงๆไม่ห้าวนะนอนด้วยกันสองคนอันนี้นอนด้วยกันอันนี้
นอนด้วยกันที่แปลว่านะ
ไม่ใช่
อ๋อ
นอนด้วยกันนอนห้องเดียวกัน
เดี๋ยว มันไปได้ขนาดนี้แล้ว
อ๋อ
นอนห้องเดียวกันไปคอนเสิร์ตที่ต่างจังหวัดเรามานอนห้องเดียวกันอันนี้ก็นอนห้องเดียวกันอันนี้
เหรอเนี่ย
คือ
เรานอนเราก็นอนหลับ
เราเป็นแก๊งเด็กเรียนแต่เนี่ยเป็นแก๊งเด็กเฮีย
กลางคืนเราก็นอนแต่ว่าคุณสองคน
เมื่อกี้กูสัมภาษณ์ไอ้ป้านมาระหว่างม.2
กัน
ม.3 ม.4 แล้วก็เตะบอลเล่นบาสอะ สนามไอ้ยงทำเหี้ยอะไรวะ
พีพิษแล้วมึงมองหน้าพี่ฟุกก็ได้คำตอบเหมือนกูนั่นแหละค่ะ
มันก็บอกว่า
แล้วโยทำอะไร
อ่ะสองคนนี้มันโรงเรียนเดียวกันเนี่ย
กินข้าวเที่ยงเสร็จ ก็พาขึ้นห้องกันไปนั่งคุยเล่นไพ่ยูกิ
อ๋อ
หรอโยพวกกูไอ้
โยเล่นยูกิไม่มี
ไม่
ป้านคือ
ทาง
แต่โยไม่แต่โยไม่ตีวอลเล่ไม่เก่งสมัยที่เรียน
เนี่ยไม่
ยุคนั้นก็คือต้องเตะบอลเล่
ยุคนั้นต้องตีวอลเล่แต่นี่เขาไม่ตีแต่เขาไม่ตีวอลเล่
โยไม่ตีบอลเล่แต่โยเป็นคนเสิร์ฟ
ไม่คน
จำได้ไหมว่าพวกเราเป็น
ใช่
C-Quint กันได้ยังไงนะเราเข้าตั้งแต่ปี
โอ้ยจำไม่ได้มันนาน
เรียนมาแล้ว
50 นี่คือ 66นี่คือ
มากอ่ะ
ยังไม่มาแล้ว
16 ปีที่แล้วเหรอ
ใช่น่าจะประมาณนั้นน่าจะ50
ใช่ ก็คิดดูตอนนี้เราก็40กว่าแล้วใช่ไหม
ใช่น่าจะ50
ฮะ
มึงฮะ
เรา 38
กู 38แล้วเหรอเหี้ยแก่มากกู 33 แก่มาก
แล้วทำไม 38 นี่ กู 29
โอ้โหเทียบ
ไอ้เหี้ยแก่มาก
เราห่างกัน5 ปีเลยเหรอ
เทียบเทียบหน้าก่อนไหมเทียบหน้าพิ
เราห่างกัน5
ก็เดินเข้ามากูจะยกมือไหว้อยู่ไงกู
ชกับพี่ฟุกก่อนไหม
ห่างกัน5 ปีเลยเหรอเนี่ย
เมื่อกี้กูยกไหว้พี่ภูมิสวัสดีครับเนี่ย
ใช่เราไม่คิดว่าเราห่างกันขนาดนั้น
โอ้ไอ้เหี้ยแก่มาก
แล้วห่างกับกู9 ปีเลยเหรอ
ควรจะเที
9 ปี
ไอ้โยม 29 เหรอ
ยบหน้าก่อน
กู 29
ไอ้เหี้ยเด็กฝึกงานตบกระบาลมึงร่วงหมดแล้วนะ
แล้วคือเป็นการเข้า RS ครั้งแรกๆเลยป่ะ
เข้ามาครั้งแรกตอนม.3 ไอ้อันนี้ไม่รู้ไอ้พวกแกไม่รู้
เข้ามาทำอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นเนี่ยเป็น
ฝึกงาน
ไม่เป็น เข้ามาช่วงนั้นแล้วก็
เทสมา
มาลอง test ใช่แล้วก็ร้องเพลงไปประโยคนึง
เขาก็เลยบอกว่า
นะเขาก็เลยบอกว่า
ผ่ ค่ะ
ใหม่อีกทีเพี้ยนเราก็โอเคครับตอนนั้นจำได้เลย
เอาใหม่
เรา
ร้องเพลงนี้ร้องของพี่ดังพันกรอ่ะอยากให้รับรู้
เพลงอะไร
ไม่เอาคืน
ไม่เอาคืนไม่เอาคืนใช่
ลองให้ฟังหน่อย
ร้องครั้งแรกเลยอยากให้รับรู้เขาก็บอกว่าน้องร้องเพี้ยน
โอเค
ร้องสูงเนี่ยอยากให้รับรู้น้องร้อง
ตามหน่อย
สูงสูงสูงนี่อยากให้รับรู้น้องเดี๋ยวกลับไปซ้อมใหม่ มึงถามว่าฮุกร้องยังไงไม่ถึงฮุก
อ๋อไม่ถึงอ่ะ
คือคำแรกเนี่ยแหละอยากให้รับรู้เนี่ยแหละแม่งไม่ผ่านเลย
อีสัตว์ แล้วพี่แบงค์เข้ามาคือตอนนั้นก็คือครั้งแรกเลยว่า
ใช่ใช่ใช่เข้ามาตอนนั้นคือ C-Quint เลยครับแต่ก่อนหน้านั้นคือแวะมาคือมาแวะมาเล่น MV หรือไม่ก็พาเพื่อนมา cast เป็นแบบนักร้องอะไรอย่างเงี้ย
หล่อมาก
เฮ้ยทุกวันนี้ก็หล่อ
มาเล่น
ไม่หล่อมาก
ทำไมอ่ะมึง
อีพิษมึงแหละตัวบูลลี่อีสัตว์อีเปรตอีควาย
จ้า จ้า
โอ้
เย็ดคก โอ้
โห
เนี้ย
ตอนนั้นพี่แบงค์เล่นหนังเรื่องมออะไรนะ
มอเต็มกระดอย
มแปด
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เอามีกรรไกรไหมล่ะถ้ามีกรรไกรจะตัดตอนนี้เลยนี่มันออกได้ขนาด
แล้วไงต่อ
มอ
นี้จริงๆเหรอเนี่ย
ไงเขาตัดเดี๋ยวเขาตัดออก
เรื่องอะไรนะมออะไรนะ
ตาดอนกัน
มแปดมแปดมแปด
ออกอากาศใช่ไม่ได้ตัดออก
ม 8พระเอกหนังแล้วคือกูก็แบบอุ้ยตายละพระเอกหนังมาอยู่ในวงแบบ
ใช่
feel นี้เลยนะแต่อยู่ในใจ
เป็นนี้เลย
หิวแสงเหรอโย
ไม่ได้หิวแสงจ้ะ
ไม่ได้หิวแสงแต่หิว
แต่
หิวกระดอสี่คน
ว่า เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง
ไหวใครสุด
แป๊บหนึ่งฟังก่อนไม่มึงอ่ะ ตอนนั้นมันไม่ใช่4 คนมัน7 คน
7 คน 7 คนตอนนั้นมัน 7คน
ถูกต้องครับเป็นเจ็ดคน
7 คนแล้วมีใครอีกวะ
ป๊อปกับเค้กอีก2คนออกอัลบั้มหนึ่งกับเราเบส
มีเบส อ่าใช่ครับมีเบส
และมีอีก 2คนคือป๊อ
ป๊อปที่ตาโตๆ
ปสูงสูงตาโต
ป๊อปถากูนี่เป็น
ที่เป็น
ป๊อปถากูลที่เป็นนะ
ดาราอ๋อโอเค
ช่อง7
ช่อง3เว้ยป๊อปถากูล
พยายามจะรู้
และอีกคนนึงอ่ะ
พยายามจะรู้ไม่ได้
คือเค้ก
เค้ก ที่หน้าเกาหลี
อ่า
เกาหลีเลยเกาหลีมากเลย
อ่าหน้าเหมือนเลนเลยหน้าเหมือนเลนหน้าเหมือนเรนเลย
เรนเลยเรน
ไม่อยู่ในอัลบั้มกูเลย
จำได้ป่ะ
ก็คุณ
เขา
ป๊อปจำได้
ดังแล้วคุณลืมเพื่อนอ่ะ
ตอนนั้นเป็นพิธีกรช่องทรูอ่ะ
อ่าใช่ครับปอเป็นพิธีกรช่องทูใช่ครับ
เป็นพิธีกรช่องทรูอ่ะ ก็อยู่กับเขาแป๊บเดียวไงมันก็เลยจำไม่ได้ไงอยู่กับเขาแป๊บเดียว
อ่าใช่มันแป๊บเดียว
ไม่อยู่
อยู่
ใน
จริงๆก่อนที่จะเป็นห้าคน
กับแป๊บเดียว
คือตอนนั้นมันฟอร์มทีมกันมาแบบประมาณนี้แหละแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาคัดกันว่า
ใช่
จะกี่คนมึงแต่เอาจริงๆอ่ะมันเป็นการคัดที่แบบโคตร
อ่า
casual เลยเนาะคือจริงๆมันไม่ได้เป็นแบบเหมือนกับว่าอ่ะ
อ
เดิน
สวัสดี
อดิชั่นนะ
เข้าไปในสตู
แนะนำตัว
ไม่ใช่
ดิโอเดิน
อะไรอย่างเงี้ย มันคือนั่งกันแบบโซฟาอย่างเงี้ยนั่งกันโซฟาแล้ว7 คนแล้วเขาก็เป็นผู้ใหญ่อ่ะ1 2 3ของค่ายนั้น
ใช่
อืม
คือถ้าใครที่แบบพลาดงานนั้นอ่ะ ก็คือพลาดไปเลยเนาะ
ก็คือไม่ได้ทำเลยจริงๆเขามองตอนที่เราเป็น casual นั่นแหละ
เขาเล็งไว้
ว่าใช่เขาเล็งเอาไว้ใช่
คือต้องบอกว่าจริงๆตอนนั้นน่ะมาเขาให้ร้องทีละคนถ้าทุกคนจำได้คือให้ร้องทีละคนแล้วด้วยความที่แบงค์กับพี่ฟุกอะรู้จักกันมาก่อนถูกไหมตอนนั้นพี่ฟุกร้องเพลงของD2B
อือหือ
ทันทีที่ร้องมาปุ๊บอะเรารู้ว่าเพลงเนี้ยมันจะต้องช่วยกันร้อง
อีพิทไม่มีอยู่ในหัวเลยเหรอ
<laughs> มันมี
ไม่ อันนี้คือ
อ่า
เขาแก่แล้วความจำอะไรก็ไม่ได้แล้ว
ไม่อยู่ในเซเลบัมเลยเอออีมารู้เว้ย
แล้วก็คือพอพี่ฟุกร้องปุ๊บเนี่ยแล้วมันก็มีคนช่วยประสาน
ใช่
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนั้นน่ะไม่ได้ช่วยประสานทุกคนคือแค่บางคนเท่านั้นประมาณแก๊งเราไว้แหละช่วยประสานขึ้นไป
ใช่ จริงๆ
แล้วพอมันเกิด unison ปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันว้าว
จริงๆพี่ว่า พวก unison เลยอ่ะพวกเราคิดว่า5คนนี่แหละช่วยกันป๊อ
อ่า
สั้น
ปกับเค้กเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยร้องก็เลยอด
อ่าใช่
พอร้องเนี่ย ลงคิดมากตอนนั้นร้องคิดมากก็เลยต้องถาม
คือความแน่ใจ
ความแน่ใจ
อย่างเงี้ยเหรอมันคือร้องอย่างนี้แล้วก็แบบเหมือนกับว่าเออรับส่งรับส่ง
ว่า ใช
ใช
รับส่งกันเพราะว่ามึง่ร้องเพลงของดูโอเนาะ
่ใช่ ใช่
ไม่อะไรขึ้น
ไม่แต่ก่อนเราคือขึ้นไปหลายชุดเหมือนกันแต่ชุดเรามันเกิด
ใช่มีหลายชุด
magic moment ตรงนี้ใครท้ออะไรเงี้ยทุกคนแม่งช่วยกัน
มีหลายชุดมีหลายชุด
ซึ่งคนที่ให้คำปรึกษาดีที่สุด
โคตร เออ
ไม่ใช่อีพิทแน่นอนอีพิทเนี่ย character เขาในวงอ่ะเขาจะเป็นคนที่แบบไม่ อะไรใดๆ
คือสมัยก่อนมันจะเป็นแบบพวกมึงชอบแบบมันก็จะมีน้องๆแฟนคลับมารอเยอะๆใช่ป่ะแล้วก็ทักแล้วนี่อยู่เยี่ยเนี่ยอยู่ยาวสุด
อ่ะ
เดี๋ยว
เรามาเป็นเยี่ยนี่แล้วกูทัก
ใช่
ก็เขาอุตส่าห์มารอ
เอาแค่พี่เขียนให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อยพี่เขียนถ่ายรูปในลูก
ไอ้นี่ขับรถไปก่อนเพื่อนเลย
เซ็น เอาไปเลยบุ้ม
มันมีต้นเข็มอยู่หน้า RS เนาะแล้วแฟนคลับก็จะมานั่งหน้าต้นเข็มเวลาพวกเรากลับจากงานอะไรมาเนี่ยเขาก็จะนั่งรอพร้อมกับขนมนู่นนี่นั่น
ใช่ใช่ ใช่
ใช่
ซึ่ง
แต่เขาน่ารักนะแต่เขาน่ารัก
เราก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ระกรรมอะไรแต่ต้องบอกนะว่าจริงๆแล้ว
อ่า
RS อ่ะเขามีกฎว่าเขาเรียกพวกเราไปคุยว่าเอออย่าใช้เวลาตรงนั้นนานๆเวลาที่เราอยู่ตรงนั้นนานๆเนี่ยนั่นคือเรากำลังฝืนกฎอยู่เหมือนกันเพราะว่าผู้ใหญ่เขามองลงมาแล้วเห็นเขาจะแบบประมาณว่าอยากจะให้ศิลปินอ่ะไว้ตัวนิดนึงเขาบอก
ใช่ใช่ ใช่
กูทำแปลว่ากูทำถูกกฎโยกูไปกันเลย
เขาเรียก พีทโนจ้ะมึง
อันนี้ไว้ตัวมาก
คือโคโคฮาร์ทจ้ะ
ไม่แหละตอนนั้นคือพิ
ขับ ยังดีที่ยังเปิด
ทอาจจะเหนื่อยแล้ว
ฮัลโหลบ๊ายบาย
ยังดีที่เปิดกระจกยังดีที่
อ่า
ฮัลโหลบ๊าย
เปิดกระจกเปิด
ใช
บาย
กระจกบายบาย
่
คือแฟนคลับอีพีทอ่ะถึงขั้นแบบซื้อขนมมาแล้วแบบอ้าวอีพีทไปแล้วอ้าวแต่ขนมเพียงลงพื้น
ไม่เจอ ไม่ถึงกระโดด
เวอร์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 แล้วเวอร์แล้วเรียนเสร็จ5
ตีเยียบ
โมงมาซ้อมต่อถึง3 ทุ่ม
ทุกคนเรียนเหมือนกันพีท
ใช่
โอ้กูเหนื่อยมึงไม่เหนื่อยเรื่องของมึงมั้งมึงว่าแฟนคลับมึงรู้ไหมว่ามึงเป็นกระเทย
แฟน กระเทยเลยเหรอ แฟนคลับทุกคนจะเชื่อในสิ่งที่เราพูด และจะไฟแบบเลือดตาแทบกระเด็นว่านี่คือชายแท้
มึงก็เลยบอกแฟนคลับว่า
ฉันคือชายชาติทหารเบ่งกล้ามใส่
สงสารเขาเหมือนกันนะ
ไม่แล้วตอนนั้นคือ
สงสารเขาเหมือนกันนะแล้วเขาไปพูดกับเพื่อนเขาอ่ะมึงอย่าบอกว่านี่ของกู
มึง
อ๋อใช่ใช่ก็ไป
ไม่ใช่และ
และแฟน
ตี
นะวันเนี้ย
คลับ
ไปตี
โอ้โหไม่เหลือความ
โอ้โหตอนนี้
ไป
น่าเชื่อถือ
ไม่แล้วตอน
ไม่เหลือความน่าเชื่อถือแล้ว
นั้นโยมันสับขาหลอกด้วยนะไม่รู้มึงจำได้เปล่า
ทำไมอ่ะ
ที่มันแกล้งเฮิร์ตเพราะมันไปจีบผู้หญิงคนนึงแล้วมันแกล้งเฮิร์ตอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่มี hurt
จำได้ป่ะมัน
ใช่ใช่ใช่
ม
สับขาหลีอก
ช่วงที่มันชอบ
อกหักใช่อกหักอกหักอกหัก
ใช่ มาเอะใจตอนแบบอัลบั้มสามอ่ะแล้วสุดท้ายคิดในใจว่า
แล้วทำไมมึงอกหักได้วะ
ถ้าเพื่อนจะเป็นอะไรก็โอเคแล้วแต่เพื่อน
มึงเคยอกหักจากผู้หญิง
ใช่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 
มึงเคยบอก
ใช่
ครับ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 
เคยอกหักจากผู้หญิง
acting วงการมายามอ่ะตอนนั้นน่ะ
แล้วอกหักจริงปะ
ตอนไหน
ไม่มึงมีจริงๆมันมี
มันมีอยู่ช่วงนึงอะมัน
ตอนออก
ช่วงนึง
มีอยู่ช่วง
C-Quint ยัง
มึงก็
ออกแล้ว
อัลบั้มแรก
ออกเนี่ยแหละ
ออกแล้ว
เลยใช่แบบมันจีบไม่ติดอ่ะ
ออกละ
feel เนี้ย
หรือว่า
ใช่หรือว่ามึง
เป็นผู้ชายและกูไม่
คุณพี่คนนั้น
ผู้ชาย
น่าจะใช่
ผู้ชายอยู่แล้วไอ้เรื่องผู้ชายผู้หญิงอะผู้ชายอยู่แล้วแต่ถามว่าคนไหนไงเปลี่ยน
ไม่แต่พอเล่าผู้หญิงอะ
มึงกูแค่เปลี่ยนสรรพนาม
ไป
ฮีชีเป็นฮีชี
he she ใช่ใช่เออง่ายๆ
เป็นฮีชี
fluid
ก็เลยเชื่อ
แต่มีเรื่องนี้แต่
อ๋อเหรอ
เลยไม่ได้คิดเลย
มีเรื่องนี้
ตายแล้วเป็นคน
ว่าโยเป็น
แต่มันเอะใจตั้งแต่
หูเบานะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
สมัยที่มันชอบซื้อปลอมแจกแฟนคลับอะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่มันไปญี่ปุ่นเนี่ยแล้วมันชอบ
ซื้อไอ้ของไม่ได้
ไอ้พวงกุญแจสั่น
อ่
ใช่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 ไข่สั่น
ไข่สั่น
าใช่
ไข่สั่น
ไข่สั่น
ในญี่ปุ่นไง
กูซื้อไข่ชักมาให้พวกมึงคนละฟองฟอง
อ๋อใช่ใช่
ใช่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 
ฟอง
ใช่ใช่
ใช่ใช่ไข่
เออ
ขอบคุณได้ใช้ทุกคนได้ใช้ทุกคน
ใช่ว่า ใช่ จ่ายเลย
เฮ้ยพี่แบงก์ก็ใช้ทีเดียวทิ้งไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้จริงๆเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านที่มีคือ
เหี้ยโสโครกปะเนี่ย โสโครกปะเนี่ย
auto กดสวิตช์แล้วนอนเฉย
โอ้ ยอย่างนี้เลยโอ้ยอย่างนี้เลย
โอ้
กดสวิตช์แล้วนอนเฉย
โอ้ยโอ้ย
เป็นยังไงอ่ะ
ขยับตัวบ้าง แล้วมึงจำได้ไหมตอนที่เราซ้อมกันชั้นใต้ดินอ่ะที่ซ้อมกัน
ใช่ใช่อ่ะ
คือตอนแรกอ่ะ C-Quint ต้องบอกนะว่าจะได้ออกอัลบั้มก่อน Nice to Meet You ด้วยนะ
ใช่
ตอนนั้นอ่ะพวกเรากำลังจะยึดหัวหาดกันแล้วนะว่าแบบว่ามันไม่มี บอยแบนด์เลยหลังจากแถวแถว D2B เนาะ
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีมาเป็นแบบนานมากเกิน 5 ปีอะและบอยแบนด์วงแรกที่จะต้องได้ออกเนี่ยมันจะต้องได้หัวหาดมันจะต้องได้แบบโอ้โหฐานแฟนคลับที่แน่นหนามากอัดเพลงเรียบร้อยแล้ว
อืม อ่า
5 เพลงแล้วพร้อมจะออกแล้วพอปีใหม่ปุ๊บเจ้าของค่ายย้ายไปอยู่แกรมมี่ปุ๊บวงเราเลยถูก
เรียบร้อยเลย
drop
ใช่
กลับไปอยู่ใต้ดินใหม่เลย
เหมือน pause นิดนึงอ่ะ
อืม นานเลย2 ปีเลย
ใช่ ถ้าพูดถึงC-Quint อ่ะจำเวทีแรกได้ป่ะ
ซีสยาม
สยามเซ็นเตอร์
This
ซีด
is center
คนกรี๊ดกันดังมากกรี๊ดจนไม่ได้ยินจังหวะ
ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ยิน
ถูก
คือ
อะไรเลย
แล้วก็เริ่มเต้นช้า
จับจังหวะอะไรไม่ได้เลยเพราะมันไม่ได้ยินอะไรเลยหูมันบอดไปเลยอะ
ประทับใจมากๆอย่างเงี้ย
ความ peak ในเวทีนั้นน่ะคือเพลงเรายังไม่ได้ปล่อยหรือแบบอาจจะแกมแกมไปบ้าง
เออ เออ อ่ะ
ทันทีที่ขึ้นปุ๊บเขางับตั้งแต่คำแรก
ไม่ได้ดู
งับก่อนพวกกูจะงับอีก
คือแบบประทับใจมากตอนแรกคือตื่นเต้นไปแบบ
แล้ว
อ๋อนั่นแหละรัก
เฮ้ยเพราะว่า
หมายถึงแฟนคลับอะร้อง
ไม่ใช่ไฟ
ใช่
เพลงได้ตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะ
รักไม่ใช่ไฟเธอกับน้ำกับดาไป
ใช่เพราะว่าตอนนั้นมันมีกระแสที่ anti บอยแบนด์ที่มันจะเป็นแบบคล้ายๆเกาหลีอะ
ดงบังดงบัง
อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราขึ้นไปปุ๊บเราจะโดน encore เปล่าวะ
หรือเปล่า
แต่วันนั้นเหมือนแฟนๆต้อนรับเราแล้วก็ขอบคุณที่แบบเฮ้ยทำให้เรามีกำลัง
เสียงอะไรอ่ะ
จะอะไร
ใจจำได้ไหมงานแรกอะที่ไปเต้นเราได้เงินอะได้เงินกี่บาท
กูว่าประมาณ
โอ้อันเนี้ย peak
กูจำได้
1,400
5,000 5,000ละหารป่ะ5,000ละหาร
1,600
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมจำเลขได้เป๊ะเลยคือหารต่อคนแล้วอะเราได้527
ห้าป่ะ มาเนี้ย
บาท
เชี่ยเดี๋ยวก่อนนะใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนั้นมันในนี่หรือเปล่ายอด
งานนั้นคือ school tour ไม่งานนั้นคือ
ดาวน์โหลดหรือเปล่า
school tour โรงเรียนหนึ่ง
อ๋อ
แล้วพ่อแม่กูรู้พ่อแม่กูไล่ออกจากวงแล้วนะพ่อแม่ผมอยู่ที่อะไรล่ะ
เออ อ๋อ
เข้าใจว่า1,400
หลักร้อย
ใช่ใช่
มาตลอด
แล้วเราค่อยๆไต่ระดับค่าตัวไปเรื่อยๆขึ้น
พันกว่า ใช่ใช่ใช่เออ
พอไต่ไปเรื่อยๆ
ขึ้น
อะไรอย่างเงี้ย
จนจะจบ C-Quint อ่ะอีดอกเปลี่ยนเป็นหลักพัน แล้วแม่กูอ่ะก็แบบมีงานเลี้ยงอ่ะโต๊ะจีนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เอา
อ่า
MV ไปเปิดแล้วเพื่อนแม่ก็บอกว่าอ๋อนั่นลูกไงลูกอีเป็นแดนเซอร์
โยชา
ขอย้อนกลับไปนิดนึงได้ป่ะถ้าพูดเรื่องเต้นอ่ะ
อ่ะย้อนมาย้อนมา
ช่วงโซโล่ที่เขาแบบไปเห็น reference จาก 2PM มา
ไอ้ที่แบบวึด
อุ้ยแม่งกระโดดตีลังกา ให้
ใครตีลังกานะตอนนั้น
แล้วแยกร่าง
อีพิษตีลังกาต่อยโลกอยู่หมุนเลยแล้วให้เขาตีลังกาแล้วมันตีลังกาซ้อมจนแข็งแรงมากเลย
อืมใช่
แล้วมีครั้งหนึ่งมั่นใจมากซ้อมปุ๊บ
ขอไม่จับ
ขอไม่ต้องซับ
ขอไม่ต้องจับกูจะกระโดดเอง <laughs> ฟันไปฉอกกับพื้น
ฟันหัก
ฟันไม่หักปึ้งไหลออกไปด้วยเฮ้ย
กูเดินออก
เชี่ยมันจริงเหรอวะเนี่ย
อันนี้คือ
ไม่ใช่
ซ่อมยังซ่อมยังตอนนี้ซ่อมยังซ่อมแล้ว
ไม่ใช่ซ้อมแล้วไม่แล้วความเชื่อคือเฮียโอเคปะเนี่ย กูโอเค
เนี่ย
กูโอเคแล้วฟันมันหลอนขึ้นเลย
ใช่เหรอ เฮ้ยมันตาเสียหมดเลยนะเว้ยตอนที่มึงกันออกมา
ตอนนั้นอะ ตอนนั้นกูใจเสียกูแบบว่าอีเหี้ย
ไม่แต่ต้องบอกว่าเต้นหนักมากเพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พิชแม่งเต้นไม่ไหวแล้วเจ็บเข่าแล้ว
เออ
เล่นเวกเยอะจนแบบคุกเข่าไม่ได้แล้วกูไปหาเรื่องเองกูไปหาเรื่องเอง
เข่าไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยต้องถอนท่าออกเพราะว่ามันเต้นหนักมากจริงๆไม่ไหววะ
โอ้อีพิทคือมาจากแบบ
มันคือขี้เกียจ
excuse มาหมดเวลาพวกเราไปเล่นคอนเสิร์ตอ่ะ
ทำไม
อีพิทก็จะเป็นคนเดียวที่มีปัญหาเรื่องชุดที่จะไปเล่นคอนเสิร์ต
มีอยู่แล้วป่ะ ชุดมึงมันเกิบเกินป่ะ
คือ พวกเราจะแบบว่าเออก็แต่งง่ายๆเอาแบบเอาชุดคอนเซปต์มาใส่ละกัน
เกิร์ฟว่ะ
ใช่
อีพิทบอกว่าไม่ คอนเซ็ปต์กูไม่ใส่
และอีเนี่ยมันแต่งตัวไม่ค่อยเป็นไง
แล้วก็
แหมมึงก็แตกคนแต่งตัวไม่เป็นมึงก็แตกกันหมดนี่แหละ
สุดท้ายเดี๋ยวมันก็กระจายเป็นตัวเองกันหมด
ทุกวัน
แต่ว่ามันก็ใส่ชุดคอนเซ็ปต์นะมันใส่บางชิ้นไง
ใช่
มันชอบ
แล้วมันสกปรก
ชอบใส่บางชิ้น
โอ้แล้วเสื้อไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นคราบเป็นเกลือขึ้นเนี่ยควยไม่ได้
ก็เขาให้ใส่อัน
มาได้
อีพี
มาด่ากูพิษมึงอย่าเรื่องเยอะใส่ก็ใส่ไปเถอะ
แล้วก็บางงานคือโดดเด่นอยู่คนเดียวนะ
ติดสะอาด
นี่มึงบอกว่าชุดคอนเซ็ปต์ดูไม่ดีเหรอ
ก็ไม่ดี
ไม่ใช่ แล้วความพีคคือเวลาไปเล่นอ่ะพอจับมือปุ๊บอ่ะแฟนๆชอบลูดแหวนไปอ่ะ
แหวนหาย
ก็ต้องมาซื้อมาเติมซื้อมาเติม
อีแบงค์โดนค่ายเรียกเรื่องน้ำหนักขึ้น
อ๋อโอเคตอนนี้ก็ขึ้นอยู่
โดนด่าเลยใช่
ตอนนั้นอีพี่แบงค์จะโดนแบบเรียกขึ้นไปชั่งน้ำหนักมึง
ใช่
ใช่
ทุกอาทิตย์ใช่ไหม
สงสารนะมองตรง
มึงได้ขึ้นไปชั่งจริงปะ
ผมคงใหญ่กินแป๊บเดียวแล้วไม่ออกกำลังกายปุ๊บมันก็ขึ้นแหละ
แต่มึงได้ขึ้นไปชั่งแล้วมึงก็บอกพี่เขาไหมบอกว่าอ๋อพอดีผมยังไม่ได้ขี้ครับ
ไม่บางทีก็ต้อง maintain แต่เครียดนะเอาจริงๆเป็นบอยแบนด์เครียดคือบางทีไปแล้วกินได้ไม่เยอะหรือแบบพวกมึงอ่ะกินแล้วแบบแม่งไม่อ้วนอ่ะ
กูไปฟิตเนส
กินแป๊บเดียวอะไรเงี้ย
กูไปฟิตเนสแต่ว่าตอนนั้นอ่ะก็เห็นใจเพราะว่าไอ้นี่โดนหนักจริง
เป็นคนเครียดแล้วกินเหรอ
เริ่ม
ใช่เครียดแล้วกินเพราะเป็นคน
แล้วมึงไม่อยากผอมใหม่แล้ว
เอาจริงๆจากเทปนั้นน่ะถึงตอนนี้เนี่ยคือผมหายไป7 โลนะ
ใหญ่
ผอมที่สุดคือ81
คอนเสิร์ตใหญ่
81คือ
ที่เซ็นทรัลเวิลด์จำได้
ผอมแบบที่แบบที่พี่บอกว่าไม่โอเคอ่ะที่ไปหาหมอปรึกษาลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย
มึงจะวูบป่ะนะมีช่วงนึงมึงจะวูบ
ใช่คือมาเต้นแล้ว
ข้างหน้ากูเลยค่ะขึ้น
ไม่ไหว
เดินขึ้นเวทีจะหงายแต่กูบอกอย่าพึ่งไปก่อนไปก่อนไปก่อน
กินยา
ได้ยังไงนะ
ผอมเพราะว่าหมอบอกว่าไม่ให้กินข้าว
ใช่
อ่าฮะ
ให้กินแบบแอปเปิลลูกเดียวทั้งวันเนี้ย
ใช่
แล้วก็ฟีดยาถ่ายเราตลอด
หมอไหนวะเนี่ยเอาจริงๆ คือของพวกนี้มันต้องมาควบคู่กับความสุขสุขภาพจิตด้วยเว้ยคือถ้าสมมติมึงทำมากเกินไปจนแบบจนแม่งไม่
ใช่
happy ถ้ามึงทำแล้วแบบโอ้โหเหี้ยใจเป็นทุกข์แบบอยู่วันๆไม่มีความสุขมึง
ก็อ้วนเถอะ
ไม่
ก็ทำอะไรที่มันมีความสุขแต่ก็
เน้นแข็งแรง
คำนึงถึงความแข็งแรงด้วยใช่
คือณเวลานั้นมันต้องทำณเวลานั้นมันต้องทำงานไงที่เราเต้นกันกลาง
ต้องถอดเสื้อไงต้องถอดเสื้อไง
นั่นคือตอนที่ผอมที่สุดของ C-Quint ไง
เพลงเราสมัยก่อนเพลง
ผมขาว
พ่อเหมือนกันนะเพลงชื่ออะไรวะก่อนแถวๆรักดีๆอีกเพลงชื่อจะมีรักดีๆ
อัลบั้ม
ไอ้โน่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่เอา
อะไรวะ
มี MV ด้วยเหรอ
มี MV เขาเล่นกับ
ไอ้นี่ไง MV เขาเล่นกับคนนั้นไง
คนนี้เขาเล่นกับเฮ้ย
ใช่
เออ
ใช่เอาพูดได้ใช่ไหม
ได้สิไอ้เหี้ย
อ๋อโอเคโอเค
ใช่พูดทุกชื่อแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
พูดไปเถอะ
ไอ้โนนก็ไม่ดี ไอ้นี่ก็ไม่เอา ฉันเดาใจเธอไม่ไหว
เออ อันนี้เป็นคำถามคิดมา พี่แบงค์ตอนอยู่ RS มึงคายออกมาทั้งหมด มึงจีบใครไปบ้าง อีพีบอกว่ามึงจีบทุกคน ไม่ได้จีบใครเลยเห
จีบใครบ้าง
ไม่ได้จีบใครเลยครับ
รอ มีเคยคบกับใครใน RS ไหม
ไม่มีครับน้องๆคนนี้สนิท
ก็คงตอนที่แหละแต่ไม่ติดสักคน
นี่สองคนนั้นน่ะสองคนนั้นน่ะ
สองคนไหน
มึงกับมึงอ่ะ
ใช่แต่มีน้องๆคนนี้สนิทคนนี้แบบ
คนไหนสนิทสุดอ่ะคนน้องน้องคนนั้นสนิทคน
คนไหนสนิท
พูดชื่อไม่ได้พูดชื่อไม่ได้แล้วตอนนี้เขาก็บางคนก็มีชื่อเสียงอยู่เราไม่พูด
ไหนสนิท
เอาไม่ใช่
ดีกว่าอะไรเงี้ยคือไม่ได้จีบกันแต่ว่า
จาก RS เหรอ
สนิทกันอะไรเงี้ยสนิทกันฮะ
เฮ้ย
ไม่มี
ไอเดีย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 
คือตอนนั้นน่ะเรารู้ว่าน้องเขา
จุ่ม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 
ไม่ มีจุ่มๆ
จุ่มด้วยเหรอ
มีแย่ๆเฉยๆแล้วชักออกอะมีไหม
ทั้งสิ้น ไม่มี
ปาดปาดมีปาดปาด
มีแต่ว่า
มีแบบดันเข้าแล้วอุ๊ยไม่เอาดีกว่าชักออก
เรารู้ ว่าน้องเขาแบบชื่นชมเราคือไม่ทำอะไรให้ชื่อเสียงของวงเสียหายแน่นอน
ชุดเล็กมีไหมชุดเล็ก
มีไหม
ชุดเล็กชุดใหญ่อะไรไม่มีทั้งสิ้
<laughs>
วงเราใครทำให้ชื่อเสียงเสียหายมากที่สุด
ข่าวเยอะสุดก็พิชญ์ไง
ข่าวเยอะที่สุดก็เป็นพีท
เขาไอ้พีท
ไม่มีพวกแบบปาปารัสซี่อีเชี่ยพวกหน้า
อ่าใช่
ใช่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 ไม่มี
หนังสือพวกนั้นน่ะเนาะมันทำให้เราเครียดเหมือนกันเนาะ
โอ้แต่ผมโดนหนักเหมือนกันนะตอนนั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
คือเรารู้จักกับผู้หญิงค่ายอื่นไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
มึงจะไปซัดเขาหมดเลย
คนไหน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 
มึงจะไปซัดเขาหมดเลย
มีค่ายอื่นด้วยเหรอ
มี
สักคนเลยสักคน
ตามข่าวอ่ะตามข่าวมีแบบหลุด
สักคนเลยสักคนสักคน
มึงไปสนิทกับคนค่ายอื่นได้ยังไง
พูดเบาๆพูดเบาๆเบาๆไม่บอกไม่บอกไม่บอก
แบบค่ายหนังค่ายละครอะไรอย่างเงี้ย
คัด มึงอยู่เป็นแบบถือศีลอดตลอด C-Quint ฮะ
ถูก
ไม่ทำเลยเหรอ
ถูก ไม่ทำเลยครับผมไม่ทำให้ชื่อเสียงวงเสียหายเลย
ไม่แล้วทำกับคนอื่นไหมที่แบบไม่ใช่ดารา
อ่ะ
โทษนะโทษนะ
กับ
การไม่ได้ทำให้ชื่อเสียงมึงเสียหาย
ไม่คือ
ถูกไหม
อ่ะคุณฟังผมก่อนคุณฟังผมก่อน
คือเป็นข่าวไงบอยแบนด์ห้ามมีแฟน
บังเอิญพอไปสนิทกับคนในวงการที่เป็นผู้หญิงปุ๊บเนี่ยก็จะแบบเฮ้ยพอไปให้กำลังใจเขาที่งานนี้ปุ๊บ
อ่า
มีนักข่าวถ่ายแล้ว
อ๋
อ๋
อย่างเงี้ย
ก็โอเคป่ะ
อ
อ
ใช่
feel แล้วทุกวันนี้เป็นไงบ้างนี่ผมมีแฟนไหมเอาดีๆ
มีตอนนี้มีหลายปีแล้วนะ
ทำไมต้องพูดครับกันน่ะเป็น
หลาย
คบกัน
อะไรอ่ะ
ปีแล้ว
มาอย่างนานยังไอสัตว์
นะสักพักก็หลายปีแล้วครับหลายปีแล้วเดี๋ยวว่างๆพามา
แล้วพี่ฟุกตอนนี้มีแฟนยังนะ
ไม่ได้ มึงพูดอย่างนี้ก็คือเลิกกันเลยนะที่บ้าน
กลับบ้านอีเปิ้ลดูเรียบร้อยเลยนะ
เรียบร้อยเลยมึงมาทำอะไรกัน
มึงใครเนี่ยใคร
ตอนนี้มีลูก2 คน
ลูกสองคนจูนี่จูน่า
ทำหมันได้ยังหรือว่ายังอาจจะมีอยู่
ยังไม่ทำ
วางแผนไหม
คือวางแผนว่าจะไม่มีไม่อยากมีละบอกตรงว่าเลี้ยงลูกมันเหนื่อย
เนาะ
แล้วเราก็ไม่มีเวลาส่วนตัวของตัวเองนอนกับเราด้วยใช่สี่คน
สี่คน อ๋อ
โอ้โห
นอนด้วยกัน
กันยังไงครับโทษทีโอ้ย
ก็คือพร้อมกัน
ยอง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 
พอแล้ว
โทษครับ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 
รายการอ่ะ
แม่
ยองครับ
มันจะไม่
งมึง
โทษครับ
dark เลย
โอ้โหมึง
โทษครับโทษครับ
เนาะถ้า
ดูดิ
ยอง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 
ไม่มีพิชญ์เนี่ย
แล้วแบบเนี้ย
เออ
การที่มีลูกแล้วแล้วลูกอายุแบบ2 ขวบ4 ขวบ
จะทำยังไง
จะทำยังไงอ่ะ
โยไม่ต้องไปอยากรู้เขาก็ไปเปิดห้องแยกห้องขงห้องแขกเขาก็มี
เออเขาก็มีวิธีแหละ
เขาก็
พ่ออย่าทำร้ายแม่พ่ออย่าทำร้ายแม่
digital footprint นี่อย่า
ไม่หรอกไม่ขนาดนั้น
หาเวลาสวีท
อ๋อสวีทและตอน
อยู่ด้วยกันบ้าง
C-Quint
อืม
ตอนที่เราได้เพลงมาฟังเพลงแล้วรู้สึกไม่ชอบเพลงไหนบ้างไหม
ไม่ใช่ไม่ชอบเพลงมึงไม่ชอบมึง
<laughs> คือจะพูดชื่อเพลงยังจำชื่อไม่ได้เลย
ไม่ชอบ คิดถึงเธอเมื่อไหร่ก็เหงา
หายใจเข้าก็เหงาหายใจออกก็
ร้องไงต่อ
ไม่ถึง
คิดถึง
ทำไมถึงไม่ชอบอ่ะ
กึ๋ยมันเพราะแต่ตัวเพลงมันกึ๋ย
เพราะมันเพราะ
อ๋อ
คือ
จะติดเท่ก็ไม่เท่แต่
อีพิชอ่ะเขาเป็นคนแบบเป็นคน anti โรแมนติก
ใช่ใช่
anti คำพูดอะไรที่มันหวานหวานหยอดหยอดอ่ะเขาจะไม่ค่อยชอบ
ไม่ใช่ตัวเพลงมันกึ๋ยโยเหมือนให้มึงร้องเพลงไอ้บอลชอบฉลามงับคุณอย่างเงี้ย
อ๋อ
ได้ไม่ติดเลย
ก็มึงชอบไงกูกึ๋ยไง
ความส่วนตัวความส่วนตัว
ส่วนตัวของเขา
ตัวของเขา
ถามอีกรอบนึงบอกเสือกแล้วนะ
อ่า
ไอสัตว์
พี่บุ๊กมีเพลงไหน
ส่วนมากจะเป็นเพลงเร็วอ่ะแต่บางทีเรานึกชื่อเพลงเรานึกชื่อเพลง
แต่เอาจริงๆว่า ถ้าในมุมความเพราะอ่ะเพลงเร็วมันก็จะไม่ใช่เป็นเพลงที่แบบร้องตามติด
เราชอบนะ
แต่เพราะอยู่นะ
หูเนาะ
ใช่ใช่แต่เพราะ
เพลงเกลออย่างเงี้ยคุณว่าเพราะ
ใช่ใช่
Hey Play Girl ไม่ใช่ของเล่นของเธอนะเธออย่าเล่นเกมเอออ่ะงั้นกูให้เพลงนั้น
ก็ไม่ใช่ของเพราะ
มันกระตุกกระตักมัน
เป็นเพลงที่กูไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยชอบ
กระตุกกระตักมัน
ที่สุด
ไม่ค่อยชอบ
กระตุกกระตักไปหน่อย
ดึกตึกตัก เต้นอย่างเงี้ยเต้นเหมือนคนเส้นยึดอ่ะไอ้เหี้ย
แต่กูชอบเพลงไหนสุดกูชอบแบบ
มันมีเพลงหนึ่งอ่ะ
เอออยากรู้
แฟนกัน วันเดียว
แฟนกันวันเดียวก็เพราะใช่แฟน
อยากรู้ว่าชอบอ่ะแฟน
ไม่
กันวันเดียว
กันมาเดียว
ได้โปรโมท
แฟนวันเดียว
ทดเวลาบาดเจ็บจำได้ป่ะ
ร้องไงอ่ะ
ร้องไงนะ
ปล่อยให้ฉันนั้นรักเธออยู่อย่างนั้น
เฮ้ยคุณนะ
คุณ
เฮ้ยทำไมคุณไม่รู้จักเพลงนี้ได้ไง
เหมือนเพลง Nice to Meet You เลยอ่ะ
เอามาทำ
อุ้ยใช่ว่ะ
ทุกวันนี้ผมยังร้องที่บ้านแบบเวลาเปิดก็เปิดฟังตลอดเลยเพลงนี้ชอบ
อุ้ยดอก
อันไหน
ที่สุดเลย
เฮ้ยมีว่ะ
มีเปิดมาซิ
อุ้ยมีว่ะมีว่ะ
ทดเวลาบาดเจ็บ
อุ้ยมีอ่ะ
MV ไม่ได้ถ่ายด้วยเป็น MV คาราโอเกะ
อุ้ยกูกระเทยมาก
โยแล้ว
รู
โอ้โหพี่แบงค์แม่งหล่อพี่แบบแม่งหล่อมาก
จมูกกับโยชิน่ามาก
สักนาที
เอาเพลงนี้พิษขึ้น
ห้ากูกระเทยมาก
ขอแรงหายใจรับรู้
ขึ้นเลยนะขึ้นเลยนะ
อุ้ยถ้าเกิดดีเดี๋ยวกูเอาไป cover มาเลย
ขึ้นเลยนะ
เฮ้ยเรียกมา cover ดิอยากร้องเพลงนี้ ชอบเพลงนี้มากจริง
ปล่อยให้ฉันนั้นรักเธออยู่อย่างนั้น คนเดียวเรื่อยไป ปล่อยให้ฉันนั้นรักเธออยู่อย่างนั้นหลอกตัวเองคนเดียวเรื่อยไป
ใช้ได้นะ
อันเนี้ย
เพลง
แต่กัน
คน
นี้ชอบ
วันเดียวนี่แหละ
จะได้ดูกันน้อยมากเพราะมันจะอยู่ใน
มาก
VCD คาราโอเกะ
ในคาราโอเกะ
ใช่ครับ
แล้วก็แฟนก็
ต้องคนมีอัลบั้ม
กูชอบเพลงหนึ่งไม่รู้ว่าพวกมึงเคยได้ยินกันหรือเปล่า
ของ C-Quint ก็ต้องเคยได้ยินดิ
ไม่แน่เพราะว่ามันเป็นเพลงตอนที่น่าจะร้องกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแต่เป็น
เออ เอาเหรอ
มา
เพลงที่ไม่ได้ออกเพราะว่าพวกเราไม่ได้คือเลิกทำกันก่อน
อ๋อ
เออ
และเป็นเพลงที่แบบกำลังรอแล้วคือ
อัลบั้ม จะเป็นอัลบั้มสุดท้าย
ใช่คืออัลบั้มสุดท้าย
เพลงนั้นชอบเหมือนกันเพลงนั้นเพราะมาก
เพลงอะไรชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
ร้องกันเสร็จแล้ว
ใช่ใช่เพราะมาก
จำไม่ได้แต่เพราะมาก
ชอบมากชอบมากชื่ออะไร
เป็น feel แบบอีเชี่ย
เลิกต่อสัญญากันก่อน
C-Quint ไม่เคยทำเพลงแบบนี้เลยแล้วเป็นเพลงช้าที่โคตรเพราะเลย
เป็น R&B เป็น68เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
โคตรเพราะเพลงนั้นไปขอซื้อเพลงนั้นมาร้องไหม
ใช่
ไม่ต้องมีอยู่ในคอมเก่าอะไรอย่างเงี้ยแหละต้องมีฟังแล้ว
เขาขายไหมล่ะ
มีไม่ลงตัวอย่างเดียวคืออีเหี้ยพวกเราทรงผมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
แม่งเพราะ
ไม่ใช่ของกูปกติค่ะยกเว้นกูปาดข้ามไปหน่อยโอเค
อ๋ออีพี่แบงค์ตัดโดนตัดผมแล้วร้องไห้
เออใช่เพราะว่าเป็นคนรักผมมากแล้วพอไว้ผมยาวๆปุ๊บอะสมัยก่อนมันจะมีเขาเรียกอะไรนะลากไซใช่ไหมแล้วก็แบบฟูๆนิดนึงแบบ
ใช่ รักใส่รักใส่
J-pop อะไรเงี้ย
ใครเอาชอบ J-pop มาก
พอมาอัลบั้มใหม่ปุ๊บตัดผมสั้นปุ๊บรักผมมากเข้าใจป่ะน้ำตาไหล
แล้วมึงดูผม
น้ำตาไหลเลย
เราคิดว่าตอนก่อนตัดหรือตัดแล้วอันไหนหล่อกันตอนนั้น
กู
พอตัดปุ๊บก็เป็นอีกลุคนึงแต่ความมั่นเข้าใจแบบคนเรามันมั่นใจกับผมยาวใช่ป่ะแล้วอยู่ดีๆปุ๊บแบบหูแบบไถข้างคืออะไรวะเขาเจ้าช็อกอ่ะมันไม่ได้จริงๆ
มันกูชอบนี่แหละชอบลากใส่นะ ใช่ใช่มั่นใจแหละ ชอบลากไซแหละ
ไม่ใช่ culture shock จ้ะ
เออ
ไม่ต้อง culture เลยมึงหน้ามึงรอดที่สุดในวงแล้วพี่แบงค์
อ๋อ no no
เออมึงโอ้มึงโอ้พีทโอ้มึงโอ้ no no no
อย่าลืมกูอย่าลืมกูด้วยอย่าลืมกูด้วย อย่าลืมกู ด้วย
แต่เอาจริงๆนะเวลาเนี้ยคือหน้ามันดีสุดนะ
โอ้ยพี่แบงค์
เออ
ไป
จริงคือเอาจริงๆอ่ะก่อนหน้า
พูดไป มึงรู้ไหมว่าโยแต่งหน้าเยอะขนาดไหนนี่กู
ก่อนที่เราจะมาเจอกันวันเนี้ย
หน้าสดนะโทษนะ
ผมเคยเจอเขาทีนึงมาก่อนนะงานไฟที่เจริญกรุง
ออกงานไฟเดินไปดูตรงเมืองเก่า
ใช่แล้วเมื่อเจอเขาพอดีแล้วคือแบบเฮ้ยทำไมโยแม่งหน้าดีวะหน้าแบบออร่ามาเลยอ่ะก็เลยแบบ
มึงโยแต่งหน้าเยอะมากนี่กูไม่ได้แต่งหน้านะกูแต่งหน้ากูเดียวโยอีก
เออเหรอ <laughs> กูยอมมันจริงๆเลยว่ะ
อีพีท จ้างน้องฉัดมาแต่งตอนนี้เลยมันต้องดูที่ทุนวัตถุดิบพีท
เออ
ถูกต้อง
เออ
โครงตั้งแต่เริ่มอ่ะ
มันไม่อายด้วยนะ
13 4
มีความมั่นใจ
มันไม่อายด้วยนะมันไม่อายด้วยเว้ยมันไม่อายด้วย
15 หมอนช่วยไม่ได้ช่วยได้นิดหน่อย
พีทเนี่ยพูดไปเดี๋ยวจะกระทบพ่อแม่มึงเนาะ ของอย่างเงี้ย วาสนามันแข่งกันไม่ได้
แต่หมอแข่งกันได้นะ
<laughs> อ่ะแล้วทุกวันนี้ทำอะไรกันอยู่
กูว่า ไม่รู้ทำอะไร
เราทำธุรกิจส่วนตัวทุกอย่างเหมือนเดิม
คลินิกทำหน้า
เปิดคลินิกเซ็นทรัลคลินิกตอนนี้
มีกี่สาขาแล้วครับ
อ่าฮะ
มีสองสาขาเอสพนารัชดาชั้น M แล้วก็สยามสแควร์วันชั้น 6 ก็
อ่าฮะ
อืม
ทำ cosmetic surgery ทั่วไปแบบทำฉีด
อือหือ
โอเคมีอะไรอีก
หน้าโบทอกอะไรพวกนี้
โอเค
แล้วก็ขายผลิตภัณฑ์ของคลินิกด้วย ก็คือเป็นทั้ง
อ่าฮะ
skincare makeup
คงครีม
ครีมอะไรอย่างเงี้ย
ต่างๆ
อืมอืม
โลชั่นทาตัว
วันนี้มีโปรโมชั่นไหมสำหรับใครที่ดูอยู่
อ่าฮะ
มีหมดละ
แจกอะไรมั่งวันนี้แจกอะไรได้บ้าง
ขอให้มาน่ะเรามีโปรโมชั่นอยู่แล้วล่ะ
บอกดูจากเนี่ยห้าวเก้งมา
พวกมึงเป็นทีมงานรายการเหรอ
ได้อะไรอยากรู้ว่าได้อะไร
มึงมาคิดโปรโมชั่นให้กูเนี่ย
บอกมาจากเอางี้บอกมาจากห้าวเก้งแล้วมีโปรโมชั่นอยู่แล้วมีโปรโมชั่นพิเศษที่ไม่เหมือนคนอื่นโอเคไหม
มีให้ไหมมีให้ไหม
แพง
โอเคไหม
พิเศษนะ
แพงพิเศษเหมือนเวลา
ก็คือเริ่ม 5,000 บอกห้าวเก้ง 15,000
ถูกต้องคล้ายๆกิน
พี่ฟุกอะไรศูนย์แคลน้ำศูนย์แคลอันนี้ทำเองด้วยปะ
น้ำ no cal ใช่ของเราเองก็หาได้ตามห้างทั่วไป Family Mart
โอเค
เข้าโมเดิร์นเทรดทั่วไป
เดอะมอลล์ ทั่วไปแล้ว
พี่แบงค์
ก็อีกอันหนึ่งขอฝาก
ขอเอาให้ครบเอาให้ครบเอาให้ครบเขา
เป็นโอท็อปของเรา
อ่าฮะ
คือ
ชื่อว่าชามสยามเป็นขายก๋วยจับยวนเส้นข้น
อุ้ยที่ไหน
แล้วก็ขายพวกก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอย่างเงี้ยไม่มีร้านขายออนไลน์อย่างเดียวที่ท
เอาเป็นสำเร็จมา
แล้วใครทำ
ำถูกต้องถูกต้อง
โอเค
โรงงานทำแล้วก็ขายออนไลน์อยู่นะชื่อว่าชามสยามมีทั้งผลไม้ดองด้วยผลไม้ดองก็เพียบเลย
อ๋อ เดี๋ยวขึ้น ไว้ให้ต่อเลย
อ่ะแล้วงานในวงการมีเล่นละครอยู่ปะ
งานในวงการก็คือถ้ามีติดต่อมาก็รับ
อ่ะแล้วชีพี่แบงค์มาทำอะไรจ๊ะ
ก็ตอนนี้เป็น digital marketing ครับก็คือทำได้หมดเลยอยากจ้างทำคอนเทนต์จ้างทำอีคอมเมิร์ซอะไรเก่งมากสมมุติถ้าเกิดแบบเฮ้ยคุณมีนำเข้าของมาจากจีนแล้วคุณไม่มีสต็อก ผมสามารถเซตระบบเว็บไซต์ให้คุณได้ก็คือสมมุติมีออเดอร์ขึ้นมาปุ๊บผมสามารถ co โกดังต้นทุน cost
ไม่ต้องทำเหี้ยเลยเหรอไม่ต้องโปรโมทไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยเหรอ
ใช่
มึงจัดการเองเหรอ
จัดการให้ได้เลยทุกอย่างผมทำได้ทั้งหมดใน digital marketing
แค่มี product
แค่มีเงิน
แค่จ่ายให้มันจ่าย
แค่มี product ใช่
แค่จ่าย
รายเดือน
แล้วผมทำ present เสนอได้เลย
นี่เดี๋ยวก่อนพี่แบงค์เขาเอาของมาฝากพวกเรา
อ๋ออันนี้เป็นงานอดิเรก
hobby ของเขางานอดิเรกของเขา
เอามา
คือ
อะไรอ่ะ
วันนี้ครับเอา art toy มาให้
อะไรนะ sex toy อะไรนะ
art toy
เอา art toy เอา
ถอยก็กูดอยู่นะ
art toy มาให้คือจริงๆแล้วเนี่ยยกตัวอย่างอ่ะ
หลังๆมาเนี่ยคนเล่นเยอะมากกูเห็นตู้กดอ่ะตัวละ500-600นะแต่มันก็เป็นอะไรที่แบบคนสะสมกันนะเนาะ
อ๋อ ชาเลยนะชากระปองป่ะ
อย่างตัวนี้เรียกชื่อว่า shark เหมียวมาฉลาม
ตัวนู้นล่ะชาร์กว่าว
<laughs> ที่ถืออยู่ในมือครับมีแค่130ตัวทั่วโลก
โอ
อ่าฮะ
อยู่ตรง้นี้ตัวหนึ่ง
ปีนี้เขาจะผลิตอีก 5,000 ตัวนะ
ใช่ ไม่ผลิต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 ไม่
อ๋อไม่ผลิตไม่ผลิตไม่ผลิต
หลังหมด
ผลิตแล้ว
ไหนขอดูหน่อย
ล็อตแรก
ใช่
แล้วตอนนี้ในตลาดขายอยู่เท่าไหร่
อันนี้คือประมาณ3,000
890
กว่าครับ
3,000 กว่า
เฮียบุญ
ใช่แต่ราคาของ art toy พวกนี้ปกติมันจะขึ้นไปเรื่อยๆตามกาลเวลาของมัน
เขาผลิตแล้วเขาแบบ limited
ใช่ไม่ผลิตแล้วผมเอามาให้คุณ3คนเลย
ไม่ผลิต เอามาให้
ถ้าเกิดกูได้ secret กูขายได้กี่บาท
super secret
Secret เนี่ยอยู่ที่มัน 3,000 กว่าแต่ถ้า super secret ตอนนี้ขึ้น10,000 กว่านะครับ
เหรอ
เป็นยูนิคอร์น
ไม่ใช่แค่ในตะกร้านั้นจ้ะบนนี้4คนนี้ก็มี secret กันอยู่เหมือนกันจ้ะ
เอาไงอ่ะเริ่มเรื่องนั้นเลยไหมล่ะ
เอาเลยเปิดเลยเปิดเลยผมให้คุณเปิดเลย
อุ๊ยอันนี้มัน
ของโยได้หมีโคล่าครับสิงโตของพี่ฟุกได้ลุงวอฟสิง
Lion
ของกูมาลายตัว
อ๋อ
เป็นหมาละเอ้ยตัวนี้ตึงนะหายาก
นี้เท่าไหร่ ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่
อ๋อ
ตัวนี้ถ้าเกิดขายต่อได้ประมาณ700-800ได้
โอเคงั้นฝากเลย งั้นฝากเลย
ไอพีคนชั่วมาก
เฮียจริงๆ
ใครอยากได้ก็สนใจก็ไปติดต่อที่ไหน
ใช่ แต่ ร้านของแบงค์เนี่ยคือชื่อว่า Art Toy Ajumma
อาจูมา
Art Toy อ่ะย่อมาจาก art แล้วก็ผสม toy ใช่ไหม
ใช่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 
จริงๆงานศิลปะเงี้ยผมเห็นพิช
ไม่เห็นจะย่อตรงไหนเลย
ไม่ย่อเลย
ที่บอกว่าย่อเนี่ยคืออะไรคือย่อไซส์ให้คนทั่วไปเข้าถึง
อ๋อไม่ใช่ตัวย่อไม่ใช่ stand for ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวย่อแต่แบบ
ย่อจากแบบิกลงมาให้มัน
ย่อให้ ใช่ แทนที่ ใช่
ใจสลายเลยนะ
ถ้าเกิดกูให้พี่ฟุกมึงโกรธไหมเพราะหลานมีสองคน
ได้ป่ะ
เอาได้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 ให้หลานได้ให้หลานได้ให้หลานได้
ลูกตีกันนะ ลูกตีกันนะนี่นะ
แต่ถ้าวันหนึ่งมันขึ้น
จูนี่จูน่า
ฝากขายแล้วว่าให้ลูกมาแบ่งรู้ด้วย
เดี๋ยวเอาส่วนต่าง
ก็หวังว่าเทปนี้เฮียเหนื่อยมากหวังว่าทุกคนจะ หายคิดถึง C-Quint ไปประมาณหนึ่งโอเค
แล้วมีคอนเสิร์ตก็ทีหลังไม่ต้องติดต่อมาทางพิชติดต่อมาทางอโย
ไม่เห็นมีเลยคอนเสิร์ต
อย่ามีเลยเพราะว่าตอนนี้คือจำท่าไม่ได้แล้ว
ขอบคุณพี่ปุ๊กกับพี่แบงค์มากๆนะคร
ครับขอับคุณครับขอบคุณครับ
บ ส่วนผลงานก็ไปดูใน IG ของเขากันแล้วกันนะครับใครชอบก็ไม่มีแรงแล้วใครชอบก็กดไลค์กดแชร์
แชร์ด้วยครับโอเค
กด Subscribe ด้วยนะฮะ ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
มันจะมีคลาสเต้นหนึ่งแล้วแบบประมาณว่าอยากจะทดสอบศักยภาพ
อ่ะ
ให้เต้นฟรีสไตล์มึงจำได้ไหมแล้วแบบว่า
อ่า
มันเป็น feel แบบอ่ะฟุกเดี๋ยวกูเปิดเพลงอ่ะฟุกออกไปเต้นแล้วฟุกก็เต้น แล้วก็แบบอ่ะสวยละใครคนต่อไปอ่ะพี่แบงค์ชอบเล่นท่าตบเพื่อน เล่นบอลแล้วมือพี่แบงค์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 บาส บาสบาสบาส
ตอนนั้นมันมา
บาส บาสบาสเขาเป็นนักบาสนักบาสชอบชอบชอบ
ใช่ ไม่ตอนนั้นมันมีหนังเต้นด้วยตอนนั้นมีหนังเต้น
ชอบชอบชอบ step up step up
เสพว่าอะไรเงี้ยแล้วเขาชอบตบพื้นเราก็เลยแบบเฮ้ยเอาบ้างเว้ยเฮ้ย
step up step up
ครูจาก LA มาสอนเต้น tap dance โอ้โหตะแดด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 
โอ้โห
อีเหี้ย
ไอโยเต้นเหมือนเต้นโขนเลยสัตว์เหมือนรำโขนไอ้เหี้ย
เทปนี้นี่คือมึงบูลลี่กันไปบูลลี่กันมา
กลางขาออก
ไอโยเต้น